ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิว อันนี้จะเป็นคลิปสรุปของการทำน้ำเต้าหู้ หรือว่าทำน้ำนมเต้าหู้เป็นเครื่องทำธัญพืชทำได้หลากหลายนะลองเดี๋ยวอันนี้จะเป็นคลิปสรุปให้ก็จะมีการหมวดของเขาคือทำน้ำเต้าหู้พาสต้าต้มน้ำธรรมดาน้ำชา แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า ปั่นน้ำผลไม้นะครับผมแล้วก็เป็นหมวดการทำความสะอาดในตัวเครื่องเนาะเครื่องเขาก็จะมีตัวถ้วยตวงแบบนี้มาให้นะครับผมประมาณนั้นก็ซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ไม่จำเป็นยี่ห้อนี้แต่จะแนะนำให้ใช้ประมาณเลือกประมาณสัก10ใบพัดขึ้นไปคือใบพัดเยอะๆจะดีแล้วก็อันนี้ใช้ได้ทานประมาณ2แก้วก็คือ2ท่านเนาะแก้วยาวๆนะครับผมหรือว่าถ้าเอาเป็นแก้วเล็กๆก็คือได้ประมาณ4ท่านนะครับผมประมาณนี้ก็ถ้าครอบครัวใหญ่ๆเอาเครื่องใหญ่ไปเลยครับผมอันนี้เครื่องราคาประมาณ1,000 1,200 1,100 ไม่รวมค่าส่งเนาะก็ผมก็ซื้อในราคา700กว่าบาทในแอปนะครับในแอปส้มก็คือเก็บโค้ดส่วนลดนู่นนั่นแหละไปนะครับผมทีนี้เราอยากแบบได้เครื่องแบบนี้พกพาสะดวกไม่ว่าจะขึ้นเครื่องบินไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปต่างจังหวัดเราพกติดรถไปมันขนง่ายมันเล็กนะครับผมแต่เครื่องมันแรงนะเล็กแต่ แรงแล้วมันก็จะมีเครื่องใหญ่กว่านี้นะผมทานได้ โอ้เครื่องใหญ่กว่านี้ประมาณลิตรเกือบ2 ลิตรเนี่ย ทีนี้อ่ะเรามาว่าเราจะทำอย่างไรใช่ ผมอยากจะแนะนำว่าเราสามารถปั่นน้ำข้าวโพดได้ปั่นน้ำฟักทองได้เผือกได้มันได้มันเทศ มันสารพัดมันอ่ะได้หมดเลย แต่ผมขอแนะนำว่าถ้าเป็นข้าวโพดใส่ไป1ฝักใช่ไหมครับผมมันจะมีขีด2ขีดขีดแรกกับขีดที่2ถ้าเป็นน้ำข้าวโพด ให้ใส่น้ำแค่ขีดแรกก็พออย่าใส่น้ำขีดที่2นะให้ใส่น้ำขีดแรกเพราะว่าข้าวโพดสดมันจะมีน้ำ อยู่ในนั้นถ้าเราใส่ขีด2เนี่ยมันจะล้นแล้วมันจะออกมาข้างนอกมันจะออกมาข้างนอกนะผมถ้าเป็นข้าวโพดให้ใส่แค่ขีดแรกก็พอนะครับผมประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันมี เม็ดข้าวโพดมันมีน้ำอยู่แล้วนะครับผมทีนี้ ผมเวลาผมทานทุกวันไม่ใส่น้ำตาลผมอยากจะแนะนำเลยลูกๆหลานๆซื้อให้สวทานเลย เพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะผมใครอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าตาดีๆอ่อนเยาว์ไม่แก่ง่ายให้ลดน้ำตาลคือไม่กินน้ำตาล จะสวยจะหล่อจะหน้าเด็ก เหมาะสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติทานเจเหมาะสำหรับผู้ที่ทานวีแกน รักษาสุขภาพสายสุขภาพทานเลยผมจะทานแบบนี้ครับผมถั่ว5สีขึ้นไปดีที่สุดมีประโยชน์หมด ถั่วแบบเนี้ยเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ไงผมก็เลยมาทำให้ดูนี่เป็นถั่วแดงเป็นเม็ดๆเนาะ อันนี้เป็นข้าวบาเล่เราอยากกินเราก็ใส่ไป อันนี้เป็นถั่วเขียวแต่ผมจะเลือกถั่วเขียวเป็นกระเทาะเปลือกเพราะว่าเป็นสีเหลืองเพราะถ้าเป็นเปลือกเลยมันใหญ่มันเยอะเอาแบบนี้นะผมหรืออยากได้แบบได้เป็นแบบ ถั่วเขียวเป็นเม็ดๆอย่างนั้นเลยก็ได้แล้วแต่เราอันนี้เป็นถั่วดำนะถั่วดำอันนี้เป็นลูกเดือย เป็นลูกเดือย อันนี้เป็นถั่วเหลืองนะถั่วเหลืองผมเอาแบบกระเทาะเม็ดแบบนี้มาเป็นถั่วเหลืองซีกนะแล้วก็ถั่วอัลมอนด์เราจะใส่ไปก็ได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เราก็ใส่ไปก็ได้ นะครับผมประมาณนี้ผมทานเนี่ย2 4 6 8 8 ชนิดในทุกวันแล้วไม่ใช่แค่เวลาเดียวเช้ากลางวันเย็นทานแบบนี้เพื่อสุขภาพแล้วก็ใส่อย่างละนิดครับผมจริงๆเราจะใส่แค่2อย่างก็คือแบบ1ถ้วยตวงสัก2ถ้วยตวง3ถ้วยตวงก็ได้นะครับผมต้องบอกว่าสูตรไม่ตายตัวเนาะ บางคนชอบไม่เข้มข้นก็ใส่แค่นิดเดียวบางคนชอบเข้มข้นมากก็ใส่มากต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ตายตัวแต่ผมใส่ประมาณเนี้ย สมมติผมปั่นถั่ว3อย่าง ถั่วแดง1ถ้วยตวงถั่วเขียว1ถ้วยตวงถั่วเหลือง1ถ้วยตวงก็คือ3ถ้วยตวงประมาณนี้แต่มันเนื้อมันก็จะออก smooth หน่อยประมาณนี้คือเข้มข้นมากก็ไม่ได้อร่อยนะต้องแบบ น้ำหน่อยประมาณนี้คือต้องบอกว่าใช้ดุลพินิจเอามันอยู่ที่ความชอบและไม่ชอบโอเคคลิปมันจะยาวเกินไปละลองไปทำดูนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยข้อดีข้อเสียของเครื่องตัวนี้ ยังไม่เจออะไรยังไม่เจออะไรตอนนี้ว่าข้อดีข้อเสียยังไม่เจออะไรนะครับผมข้อดีก็คือถ้าได้สุขภาพอ่ะข้อเสียยังไม่เจอนะผมยังไม่เจอเพราะว่ามันดีอ่ะยอมรับว่ามันดีแล้วเขาแถมแปรงให้ด้วยนะแถมแปรงให้ด้วยนะครับผมแต่ว่า ข้อควรระวังเวลาล้างระวังใบมีดนะครับผมก็จะมีแปรงเอาแปรงอย่าเอามือก็ค่อยๆระวังนะครับผมก็ทานเพื่อสุขภาพขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะผมในการทานอาหารเพื่อสุขภาพลดน้ำตาลเป็นสิ่งที่ดีกับสวและวัยรุ่นอย่างเราเราก็ควรที่จะลดน้ำตาลหน่อยนะจ๊ะก็หวังว่าคลิปนี้จะไปยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมก็ทำคลิปหลายช่องทางลาไปก่อนนะครับมีความสุขทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับผม พี่น้อง ได้สินค้ามาใหม่ ราคา1,000 1,300ประมาณ1,200 1,300นะครับผม รวมค่าส่งเนาะแต่ว่าผมได้เก็บได้โค้ดส่วนลดฟรีแล้วก็ได้ ส่วนลดของ Shopee ด้วยนะครับผมก็คือเก็บโค้ดในส่วนลดนั่นแหละนะครับผม มันก็จะจากราคา1,000 กว่าบาทเหลืออยู่700 กว่าบาทนะครับผมเป็นยี่ห้อ ZOLELE ยี่ห้อ ZOLELE เป็นเครื่องทำน้ำเต้าหู้เนาะเราสามารถทำน้ำเต้าหู้ได้ต้มน้ำธัญพืชทั้ง5ชนิดได้หรือก็ เขาเรียกว่า ทำเป็นซุปได้ซุปฟักทองซุปเห็ดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอาหารฝรั่งโอ้ยอมรับว่าร้านเขาก็ แพ็คมาดีนะดูสิ ลืมดูกล้องเชียว เสียงดังหน่อยนะพี่น้อง บ้านสวนสัตว์อย่างนี้แหละ <laughs> สวนสัตว์ปิดเป็นสวนบ้านมาสวนออร์แกนิกเนอะนี่ ZOLELE นะผมนี่ยี่ห้อ เห็นไหมเนาะ ยี่ห้อ ZOLELE นี่ยี่ห้อรุ่น MD 601เนาะประมาณนี้นี่ตามนี้เลยนะครับผม มันจะมี2สีนะ ผมเอาสีขาวคือประเด็นมันไม่มีสีเขียวเนาะเราก็ได้สีนี้มานะครับผมประมาณแบบ สำหรับ2แก้วก็คือ2คนคือแบบว่าผมแบบเวลาเราขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพเราจะได้พกไปด้วยประเด็นคืออย่างนั้น <laughs> ประเด็นเวลาเราจะไปกรุงเทพเราจะพกไปด้วย เราไปลงโรงแรมเราก็สามารถพบได้เนาะแล้วก็เป็น ไม่ใช่เป็นภาษาจีนด้วยเป็นภาษาอังกฤษเนาะประมาณนี้10ใบพัดนะครับผมอาจจะแกะให้ดูตรงนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าใสๆเนาะให้เราดูน้ำเต้าหู้ได้เนาะ มีตัวล็อกเปิดดันมาทางนี้ เปิดปิดนี่ เป็นแบบนี้ ก็ได้2แก้วอ่ะ แต่ถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็คือ อยากได้ใหญ่กว่านี้ก็คือเป็นลิตรนึงก็อยู่ที่พันกว่าบาทก็มีนะ1,200ก็ราคาใหญ่กว่านี้แต่คือผมประเด็นคือผมอยากได้แบบ กำลังพอดี2คนไปโรงแรมไปโรงแรมหรือไปกรุงเทพเนี้ยผมจะได้พกไปด้วยเพราะว่าผมไปหลายวันอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบได้กินทุกวันไม่ต้องมากองก็คือปั่นเลยจะเป็น10ใบพัด นะผม10ใบพัดปั่นแบบนุ่มนวลเสียงแบบ เสียงจะไม่ค่อยรบกวนสักเท่าไหร่นะผมก็ใช้วิธีในการใช้ในการต้มนะประมาณสัก25นาทีก็ได้รับประทานละแล้วก็ปั่นแล้วเราก็ไปเลยเราไม่ต้องแช่เอาถั่วแช่น้ำปกติเราจะปั่นแบบ ใครเคยดูคลิปผมทำน้ำเต้าหู้ที่ว่าทำเต้าหู้สูตรคำขายเนาะอันนั้นก็จะคือไปแช่น้ำก่อนแต่นี่คือใส่ธัญพืชลงไปถ้าอยากจะใส่ธัญพืชอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่ว เขาเรียกว่า ถั่วแดงถั่วดำสามารถใส่ธัญพืชได้ตั้ง5หลากหลายเลยนะผมความร้อนอยู่ที่60 วัตต์นะครับผมพลังความร้อนนะอยู่ที่60 วัตต์นะครับผมประมาณนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับผม ในนี้ก็จะมีคู่มือให้เรา นี่ เห็นไหมปั่นได้หลากหลายเลยนะผมเป็นสมูทตี้เป็นน้ำเต้าหู้เป็นน้ำถั่วเหลืองเป็นน้ำอัลมอนด์เป็นสตรอเบอรี่เป็นได้ทั้งซุป ได้หลากหลายเลยในนี้ก็จะเป็นวิธีการทำ ของการทำนะครับผมประมาณนี้เป็นปั่นอะโวคาโดกินเนี่ยไหมซุปฟักทองซุปมะเขือซุปข้าวโพดได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่เป็นเมนูภาษาไทยให้คู่มือการใช้งานเนาะเป็นภาษาไทยให้นะครับผมประมาณนี้ ผมจะ ในการเปิดเครื่องเนาะปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดเครื่อง เสียบลองใช้กันเลยดีกว่า เป็นปลั๊กแบบนี้ให้นะปลั๊กแบบมาตรฐานเลยปิดฝาไปแล้วระบบ มันจะรู้ทันทีเลยนะผมถ้าเราเปิดฝาไว้ขึ้น E2 คือปิดฝาไม่แน่นคือระบบมันอัจฉริยะมากเลยมันเหมือนแม่เหล็กดูดกันเนาะแล้วเราก็ปิดไปเลย แบบนี้คือถ้าขึ้น E2 ปิดฝาไม่แน่นถ้าขึ้นระบบแบบเนี้ยถ้าขึ้น E5 คือ ไหม้หรือแห้งนะครับผมก็คือ น้ำไม่มีเนาะ E7 ก็เป็นแผงวงจรขัดข้อง นะครับผมประมาณนี้ถ้า E8 ก็คือตัวเครื่องเสียเซ็นเซอร์ถูกตัดการเชื่อมต่อประมาณนี้อันนี้ก็คือบอกคร่าวๆ เครื่องที่ทำงานต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมประมาณนั้น อันนี้ก็คือการตั้งเวลาตรงนี้คือการตั้งเวลาตั้งเวลาได้12ชั่วโมง1ชั่วโมงเนาะอันนี้คือปุ่มเปิด ปุ่มเพจทำงานนี่ปุ่มแรกคือน้ำทำน้ำเต้าหู้นะครับผมน้ำเต้าหู้ ปุ่มที่2คือทำพวกพาสต้า พวกเขามันคล้ายๆแบบข้าวต้มปลาแล้วก็โจ๊กอะไรพวกนี้ปะ เขาจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษของเขาอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการต้มเหมือนต้มน้ำเนาะต้มน้ำต้มอะไรอย่างเงี้ย ส่วนปุ่มที่3นะส่วนปุ่มที่4คือเกี่ยวกับการต้มน้ำชา ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาร้อนชาต่างๆของเรานะครับผม ปุ่มที่1 2 3 4ปุ่มที่5ปุ่มที่5เป็นปุ่มที่5ก็คือเป็นน้ำทำน้ำผลไม้เนาะเป็นน้ำผลไม้ปุ่มที่5นะครับผมปุ่มที่6คือทำความสะอาดตัวเครื่อง ปุ่มที่6ทำความสะอาดตัวเครื่องนะพี่น้อง ผมจะปั่นถั่วแดง ถั่วดำ แล้วก็อัลมอนด์ ถั่วอัลมอนด์นะครับผมนี่ใส่ไปเลย ผมตวงถั่วอัลมอนด์1ถ้วยตวงถั่วเขียว1ถ้วยตวง แล้วก็ถั่ว พูดผิดถั่วแดง1ถ้วยตวงถั่วดำ1ถ้วยตวงแล้วก็ถั่วอัลมอนด์1ถ้วยตวงนะครับผมประมาณนี้ถ้าใครมีถั่วเหลืองก็ใส่ไปได้นะครับผมแต่วันนี้จะมาทำ น้ำนมอัลมอนด์ก็คือทำถั่ว5 3 สีนั่นเองวันนี้ ใส่ไปแล้วนะครับใส่น้ำไปเลย ขีดแรกก็พอ นะผมขีด2ก็ยังได้อยู่นะมิกก็คือนี้ก็คือสูง โอเคแค่นี้ก็ได้ขีดที่2ก็ได้นะครับผม ทีนี้เราใส่ไปแล้วใช่ไหมครับผมเราก็จะทำการเปิดเครื่องพอเปิดเครื่องปั๊บมันจะขึ้นว่า E2 ทันที ขึ้นว่า E2 ทันทีให้เราทำการปิดฝา ปิดฝาไปเลยนะครับนี่ ปิดฝานะครับผมปุ๊บพอปิดฝาปั๊บเครื่องก็จะมาทำงานได้ปกติเสร็จแล้วเราก็กด เลือกเมนูอันแรกเลยปุ๊บ28นาทีกดทำงาน ปุ๊บเครื่องก็จะทำงานทันทีรอนะครับผม28นาทีก็ได้กินนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะต้มก่อนแล้วเขาก็จะปั่นไปเลยนะครับผมก็จะได้กินทั้งกากใยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะ smooth ขนาดไหนนะครับผม ผมให้ได้ยินเสียงไหมครับเสียงเงียบมากคือเขาจะทำงานปั่นสักพักหนึ่ง เขาก็จะต้มนะเขาต้มนะเขาต้มเห็นไหมเสียงเงียบมากเนี่ย ดังละดังละเขาจะค่อยๆปั่น ปั่นเสร็จแล้วเขาก็จะหยุด หยุดเสร็จแล้วก็ปั่นปั่นเสร็จแล้วก็หยุด ปั่นปั่นประมาณสักนาทีหนึ่งแล้วก็หยุด1นาทีปั่นนาทีหนึ่งแล้วก็หยุด1นาทีประมาณนี้นะครับผมจากที่ผมสังเกตเครื่องนะ นะครับผมเห็นไหมก็จะหยุดพอ1นาทีก็จะหยุด เสร็จแล้วพี่น้อง เครื่องหยุดทำงานแล้วนะครับผมก็จะขึ้นเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับผมโลโก้ขึ้นอย่างนี้เลย โอเค เขาก็จะมีสวิตช์เปิดให้นะครับแบบถ้าเปิดไปทางนี้ก็คือเป็นการปุ่มเปิดอันนี้ก็คือปิด ว้าวเรามาดูน้ำเต้าหู้โอ้โหสุดยอดเลย กลางคืน อันนี้เป็นน้ำนม สามกระสหายเนาะสามสหายน้ำนมสามสหายก็จะมีนมอะไรบ้างน้ำนมถั่ว แดงถั่วดำแล้วก็น้ำนมถั่วอัลมอนด์นี่มาดูกันนะครับนี่ ลักษณะแบบนี้เลยเราก็ได้กิน แบบมีประโยชน์มากแบบเป็นสมมติได้ทานเนื้อด้วยเนี่ยเห็นไหม หอมทีเดียวนะหอมทีเดียว ทานได้ประมาณ2ท่าน2ท่าน3ท่านเนาะนี่ ลักษณะแบบนี้ หอมมากพี่หอมจริงๆ หอมหอมหอม หอมมากพี่น้อง นี่เห็นไหม เป็นสามสหายน้ำนมถั่วอุ้ยอร่อยอ่ะคือแบบ กาเขาแบบ ร้อนนะเป่าด้วยนะครับผม คือแบบ เนื้อละเอียดมาก กินไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกเลยว่ากินใหญ่ไม่รู้สึกว่ากินแบบกินกากถั่วเหลืองเลยอ่ะถั่วเขียว กากถั่วเลยอ่ะไม่รู้สึกเลยคือปั่นละเอียดมาก สุดยอดสุดยอด นะครับผม จะบอกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่าเป็น ที่ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อแบบผมทำคลิปหลายช่องทางเนาะคลิปทำอาหารเจสัตว์เลี้ยงการท่องเที่ยวการเกษตรคลิปบินโดรนแล้วก็คลิปธรรมะแล้วอย่างก็คือรีวิวสินค้า ใช้ดีจึงบอกต่ออะไรทำนองนี้มาบอกข้อดีและข้อเสียแค่นั้นแหละ นะครับผม นะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยเดี๋ยวข้อดีข้อเสียผมจะลงไว้ให้ใต้ลิงก์ด้านล่างลองไปอ่านดูเนาะไปอ่านดูนะครับผมประมาณนั้น เพราะว่าผมต้องใช้ไปสักพักหนึ่งผมต้องถ่ายก่อน แล้วใช้ไปสักพักหนึ่งเราซื้อสินค้ามาทุกอย่างเราตามแอป นะครับผมออนไลน์เราต้องถ่ายวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานเวลามีปัญหาอะไรแล้วได้เคลมได้นะครับผมโอเคลาไปก่อนนะครับมีความสุขทุกท่านครับ